สวัสดีค่ะฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะแอนนครเกษตรน้องมินเขาเนี่ยพามาดู Next Gen รุ่นสปอร์ตขับ 4 ค่ะ ราคาตัวละที่ 159,000 บาทนั่นเองนะคะ คันนี้สีส้มนะคะ เพิ่ม 10,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เรามาดูว่าคันนี้นะคะ แต่งอะไรกันบ้างค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้าชุดแต่ง Victor นั่นเองนะคะ มาในรุ่นของกระบะแล้ว ปกติจะมีในรุ่นของเอเวอเรสต์แต่คันนี้เพิ่มเข้ามานะคะ ในรุ่นของกระบะเป็นชุด Victor นั่นเองค่ะ กระจังหน้าสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างของกระจังหน้าจะมีไฟด้วยนะคะ เป็นไฟนะคะ 2 จุดทั้งสองข้างเลยนะคะ ดีไซน์ออกมาสวยมากๆเลยเป็นไฟ LED นั่นเองนะคะ และกันชนด้านล่างค่ะ กันชนด้านล่างนะคะทำเป็นชุด Victor เหมือนกันนะคะ เป็นสีออกสีเทานะคะ สีเทาด้านนั่นเองนะคะ built-in พร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านบนค่ะ ด้านบนนะคะเป็นสกู๊ปค่ะ สกู๊ปทรงฟิตเลย สันจมูกเป็นสีดำด้านและโลโก้เป็นรูปหมานั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ คันนี้ยกถึง 2 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ ซุ้มล้อไซส์อยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ดูจากซุ้มล้อนะจะแตกต่างจากซุ้มล้อที่เราเคยติดตั้งกันนะคะ เพราะว่า แนวออกมาใหม่เลย เพราะว่ามาพร้อมกับชุดแต่งวายนั่นเองนะคะ ยก 2 นิ้วนะคะ แล้วก็ซีรีส์ยางค่ะ 33คูณ12.5 R 20 เลย Offset-18 นะคะ แม็กเป็นลาย นี่เลยสีดำนะคะ เป็นก้านแบบนี้เลยสวยมากๆเลยค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ บันไดข้างเดิมนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร ครอบ ประตูข้างนั่นเองนะคะ เป็นชุดแต่งของ Victor เหมือนกันมาพร้อมครบชุดของเขาเลยนะคะ ดูดีมากๆ สวยมากๆเลย ซุ้มล้อด้านท้ายนะคะ ก็มาพร้อมกับชุดแต่ง Victor นั่นเองค่ะ มีบันไดข้างหยิบของได้เลยนะคะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย LED อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ครอบฝาท้ายค่ะ FORD สีดำตัดกันกับสีแดงและกันชนท้ายเดิมนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยในชุดแต่งของ Victor ปกติมีในรุ่นของ Everest ใช่ไหม แต่คราวนี้มาในรุ่นของกระบะเลยนะคะ ซึ่งดูสวยและดูดีมากๆ ใครสนใจพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถเอานำชุดแต่ง Victor มาแต่งในรุ่นของกระบะได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ติดต่อแอนเลย 098-982-5166 ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านแล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ